มันลอยอยู่ในอากาศเอ๊ะเอ๊ะที่เขาจะเราก็แขวนไปเลยออกจากเกมนี้ไปเลย ที่เจ๊ตกเจ๊ออกเกมนี้ไปเลยที่ชาบูไม่ตกชิวก็ไม่ออกเกมนี้ ที่ที่ชิวตกชิวก็ออกเกมนี้ ที่เจ๊ไม่ตกเจ๊ก็ไม่ออกเกมนี้อยู่นิ่งๆดูนะคะไม่เป็นไรเจ๊ดูนี่หน่อยนี่ไงเออถ้าลงไม่ใส่หมอนแหละตายไหมไม่ตายเจ๊ลงใส่หมอนแล้วเนอะวิที่ลงใส่พื้นก็ตายกันหมดเจ๊ขอขึ้นไปหน่อยเอ๊ะปะอะไร
เออชี้จับไปด้วยเดี๋ยวล้ม
โอ้บัวเรากำลังเล่นสเก็ตบอร์ด
โอ้ ย
ชื่อก็เล่นสเก็ตบอร์ดชื่อชื่อเล่นสเก็ตบอร์ดชื่อจ้าเฮ้ยจ้าสบายเหรอ
อย่ากระโดดนะ
จ้า
เออตรงนั้นแหละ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 ดีดีดีตรงนั้นแหละดีเออตรงนั้นดีดีที่ชี้เหยียบอ่ะโอเคนั้นดีมาก
ตรงไหนอ่ะ
ดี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 เออดีอ่ะ
อยู่ดีเหรอเออ
ดีแล้ว
ไม่ใช่เอบี
เออดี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 